ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 1 สระบุรี พิพากษาจำคุก 6 ปี 18 เดือนนายชาญพวงเพชรและพวกรวม 7 คน ในคดีทุจริตในการจัดซื้อถุงยางชีพในโครงการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาอุทกภัยในจังหวัดปทุมธานีเมื่อปี 2554 ทั้งนี้เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 1 นัดอ่านคำพิพากษาคดีที่คณะกรรมการปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนายชาญพวงเพชรเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกับพวกรวม 7 คนเป็นจำเลยในข้อหาความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 กรณีทุจริตในการจัดซื้อถุงยางชีพในโครงการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาอุทกภัยในจังหวัดปทุมธานีจำนวน 2 ครั้งเมื่อปี 2514 มูลค่าหลักล้านบาทแต่ได้ถูกเลื่อนเรื่อยมาจนกระทั่งวันนี้ศาลอ่านคำพิพากษาจำคุกนายชาญพวงเพชรกับพวก2กระทงกระทงละ 5 ปีรวม 10 ปีแต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์จึงลดโทษ1 ใน 3 เหลือกระทงละ 3 ปี 9 เดือนรวมจำคุก 6 ปี 18 เดือน สนชัยใกล้แก้วรายงาน พระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เสรโตโชเจ้าวัดบะของกับพัวตำบลบ้านโคนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นำผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสื่อมวลชนและชาวบ้านเข้าชมการดำเนินงานการก่อสร้างพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ประทับบนปู่อนันตนาคราช 1,000 เศียรซึ่งอยู่ภายในบริเวณวัดมีความสูงประมาณ 6 เมตรรวมฐานที่ตั้งขนาดกว้าง 15 เมตรลึก 2 เมตร 50 เซนติเมตรขณะนี้การก่อสร้างใกล้จะแล้วเสร็จและจะมีการประกอบพิธีบวงสรวงในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้เวลา 19:09 น.โดยมีพิธีบวงสรวงในพิธีกรรมจากพราหมณ์และการร่ายรำถวายบอกกล่าวเจ้าที่โดยคณะพราหมณ์และนางรำที่เดินทางมาจากคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี สำหรับการสร้างรูปปั้นจำลองพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ประทับบนพ่อปู่อนันตนาคราช 1,000 เศียรประดิษฐานบริเวณภายในวัดกองกระพัวเพื่อสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาต่อพระนารายณ์บรรทมสินธุ์และปู่อนันตนาคราชตลอดจนถึงสาธุชนทั่วไปได้เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล เจ้าวัดพระคองกระพัวกล่าวว่าภายหลังเสร็จพิธีบวงสรวงช่วงค่ำเสร็จสิ้นในช่วงเช้าของวันที่ 10 พฤศจิกายนก็จะมีพิธีในการทอดกฐินสามัคคีจากคณะศรัทธาและพุทธศาสนิกชน นาคาคาระดำรายงาน นางสิริโคโนภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิป่อเต็กตึงพร้อมด้วยกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธินำทีมลงพื้นที่จังหวัดลำพูนเพื่อมอบวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพให้แก่สตรีที่มีรายได้น้อยมีภาระหน้าที่ในการดูแลคนในครอบครัวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือด้อยโอกาสทางสังคมมีความรู้ความสามารถแต่ขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพรวมทั้งหมด 3 แห่งประกอบไปด้วยศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาบรมราชินีนาถจังหวัดลำพูน ศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคเหนือจังหวัดลำปาง และศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเชียงรายรวม25 ราย คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้นจำนวน 493,074 บาท พร้อมกันนี้ได้มอบรถเข็นวีลแชร์จำนวน 10 คัน และไม้เท้า walker 4 ขาจำนวน 5 อัน รวมมูลค่า 33,500 บาท โดยมีนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางสาวแรมรุ่งวรวัฒน์อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวพร้อมผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้ทั้ง 3 จังหวัดเข้าร่วมในพิธี นอกจากนี้ทางมูลนิธิป่อเต็กตึงได้นำหน่วยทีมแพทย์ลงพื้นที่ให้บริการประชาชนฟรีโดยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปจานจ่ายยาตรวจวัดสายตาพร้อมแจกแว่นโดยมีประชาชนเข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยนายสมเจตสวาสีผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมุกดาหารร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้วยระบบ AI เพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชนอายุ 6-18 ปีที่หลุดออกจากระบบการศึกษาตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโดยมีผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 115 คนเข้าร่วมการอบรมระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 ตุลาคม ณ ทานจินดารีสอร์ท อำเภอเมืองมุกดาหาร ด้านนายสมเจตสวาสีผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาที่มีกว่า 394,039 คนจึงมีนโยบายเร่งด่วนให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ดำเนินการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนกลุ่มที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเพื่อให้การช่วยเหลือสนับสนุนในด้านต่างๆโดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้มอบให้สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดทุกแห่งดำเนินการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ 6-18 ปีที่หลุดออกจากระบบการศึกษาโดยมีกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่จำนวนทั้งสิ้น 1,559 คน ไกรสมุทรนามโพไซรายงาน